อีหยังล่ะฝันอีหยัง
เอาฝันนั่งวะจักเป็นหยังไอ
อีหยังล่ะเข้ามาเนี่ยเข้ามาจังบ่บ่เห็นบ่
เห็นเป็นรูปร่างคนแต่ว่าเต้นขึ้นไปนอนนอนเป็นขาวจุกหมวกหลด
โอ้
เต้นบัดนี้ทองน้ำโม่เลยตีนฟาดเลยตีนฟาดแล้วมิดกิลีเลย
อืม บ่
ไม่หยังคือมาหยอกแห้งแท้ว่าซั่นเหรอ
อืม
อืม
หยอกกันมาหยอกจังซี่คันเก่งนี่ให้เป็นโตโลดว่าซั่นเหรอ
อืม
อืม
แต่ไอเป็นสิบหามือแล้วล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่า
จะพัง
เป็นผีหลอกหรือเป็นหยังก็บ่รู้
อืม
เต้นขึ้นมาเนี่ยย้อยไปนอนน้ำเฮาจ้าบอกไงบอกตัวเปิดมุ้งเขาเขาไปนอนน้ำรถโอ้โหโทษโทษโทษว่าซั่น
บ่ โอ้ย
อือ
เขาว่างได้อีกบัดนี้ติ
อืม ฝัน
คักบ่ติ
ฝัน
อืม
เข้าไปฮอด
ตั้งแต่ต้องงวดบ่คือจังได
แต่โดนแล้วล่ะ
โอ้แต่โดนแล้วหมายถึงแต่งวดก่อน
อืม ได้แม่นบ่ได้ช่วงนั้นได้ ได้สามเจ็ดห้าออกมาตลอดเลยตัวนั้นน่ะ
อืม
ออกสามหาออกเจ็ดหาเยอะน่ะ
อืมอืมอืม
ช่วงที่ออกนำนำอยู่เจ็ดหาสามหาน่ะ
อืม
นั่นล่ะ
แล้วบัดนี้งวดวังหนึงนี่เข้าบ่เลข
เขาอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับตัวหยังไปย่ายย่ายก็ซื้อบ่ได้เพราะมันเลขอันเด้มังหันน่ะ
อืม
เป็นเลขอันซื้อบ่ได้เลย
โอ้ให้ว่าให้ว่าได้เลขมาถูกแต่ว่าหั้งซื้อบ่ได้
มันซื้อบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเลขอัน
อืม ผมบ่ได้มาโดนอันนี้บ่ได้มาหาฤาษีล้อมโดนแล้ว
งวดที่ผ่าน แต่งวดที่ผ่านมาย่ายย่ายก็ ย่ายก็ได้อยู่ซื้อยากความ
อืม
ขายเครื่องเดียวก็บ่อยากเอาเล่าก็ได้เพราะว่ามันซื้อมันส่วนมากก็จะออกแต่ตัวเก่าอยู่เนาะเลขเนาะ
ครับ ครับ
อืม ให้ครึ่งเดียวก็สิบ่สมศักดิ์ศรีเนาะพ่อเนาะ
อืมถือเครื่องรางวนบ่ได้หยังเลย
อืม
แต่ว่างวดนี้นี่ ฝันอยู่ ฝันว่า เขาให้เฮ็ดอิหยังบุเป็นผ้าแพร่ว่าซั่นผ้าแพร่แล้วบัดนี้ให้ให้เฮ็ดเป็นห่อเด้อว่าซั่นห่อเป็นสั้นว่าซั่นจักห่อละสี่ห่อมีสี่ห่อหั่นล่ะว่าซั่นอย่าเฮ็ดหลายว่าซั่น
อืม ครับ
บัดนี้เด็กมาจังไรเห็นเป็นกบมาบัดเป็นกบ เต้นโยโยมาเจ้าของไปเศร้าใส่เลยกำกบมา
ฝันน่ะ
เออในครับคำฝัน
อืม
ก็เลยมักแห้งว่ามักซีเก้าไปเลยบัดนี้
อืม
อืม
หาเก้าคือสิบ่แม่นดอกเว้ยคันแม่นแม่นซีเก้าว่ะเพราะว่ามันเป็นคำเว้ามาได้ซีแล้วนะ
คำ คำว่าห่อ
บ่
ห่อสี่ห่อ
ห่อเป็นซีห่อไหม
พ่อบ่เกี่ยวกับศูนย์ติ
หึ
บ่เกี่ยวแม่นบ่
ว่าซีรถนะ
โอ
เฮ็ด้เป็นซีห่อเด้อว่าซั่นที่ที่ห่อบัดหันเป็นเป็นหันเป็นประเภทอีโป้เฮ็ดเป็นสั้นขึ้นไปจังซี่ซีห่อว่าซั่น
ค่ะ อืม อืม
ซีห่อบัดนี้เด็กมาจังได๋หันเป็นกบมาหันบัดกบ
อืม
เต้นมาเจ้าของก็เศร้าใส่กบกำไว้แน่นจริงๆเลย ที่ว่าก็เลยคิดมักซีเก่าเลยนะ
อืม ค่ะ
ขึ้นมาตีเก้า
เออป้องเดี๋ยวเท่านั้น
เจ้าเจ้ามือกำไว้หึมือสองมือซ้อนบ่หรือจังได
กำมือข้างเดียวเลยนะแต่ว่าท่านน่ะคิดมักหยังซีมันคิดว่ามันสีมาแล้วนะ
จังไดคือตีเป็นตีเก้าบัดนี้
เอากะซีนั่นเด้
หืม
ให้ซีฮอแล้วเด้
อื ม
มัน
สี่ห้าเก้าแม่นติพ่อ
แล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่สิแปลไป
เอาที่เก้าหาเก้านี่ละ
อืม
อืมแต่
เพราะว่า
แต่ว่าเอาความผู้ฝันนี่ ผู้ฝันฝันว่าจังจี้นี่ ตีเป็นที่เก้าใช่ปะ
อืม เพราะว่าเพิ่นให้เป็นห่อมาสี่ห่อแล้วนะ
อืม
ให้อยู่ห่อไผ่โป้เด้อว่าซั่นแล้วไปปูออกแล้วให้เฮ็ดเป็นห่อสี่ห่อว่าซั่นให้เลยมักสี่เก้าเลยนะคันอันนี้แล้วแต่สิแปลไป
อืม
เพราะว่าเขาก็เว้าไปตามคำเว้าคำฝันหาก็ได้ แต่ว่าไอ้ยักษ์สิมาตัวใดบ่รู้เขาก็บ่ได้ฟันธงเนาะ
อืม
แต่อันนี้ก็บ่ได้ความมั่นใจปานใดก็หาไปหลายๆหม่องเทื่อมันเข้ากันเนาะ
จ้าพ่อ
ก็บ่ใจเพิ่นบ่ได้ถิ่มเพิ่นเทื่อได้ปู่
อืม
เพราะแนวใจก็อยู่นำเพิ่นพู้นเนาะปู่เพิ่นก็เที่ยวมาเข้าฝันเรื่อยอยู่
เพิ่นมาหาหามาหาเรื่อยอยู่แม่นบ่
อืมมาฝันเรื่อยอยู่
อืม
ลางเทื่อก็เป็นผู้หญิงแล้วแต่เพิ่นสิมา ในรูปใด
อืม
ปู่เพิ่นก็ใจอยู่นำเพิ่นอยู่ตลอดนี่เนาะตั้งแต่พุ่นล่ะบ่ได้ตั้งแต่เอาอั่นเต่ามาไว้ให้น่ะ
โอ้
เต่าแต่ว่าเห็นเต่ายามใดเป็นเก้ามาตลอด
โอ
ชุด้นั้นชุดหลังมาโคโคโคโยโคโยหลังขาวจันทร์พานขึ้นมาไม่
บ่เต่าตัวตัวที่เอามาไว้ให้
เออบัดนี้
อืม
ขึ้นมาเอามันสิบ่เป็นเก้าซะบ่น้าเป็นเก้าเลยอีหลี
อืม เห็นเต่าเป็นเก้าโลดติ
อืม
แต่ว่างวดนี้ท่านได้เห็นขึ้นมาไปพ่อ
บ่บ่
งวดนี้ท่านได้เห็นขึ้นมา
เต่าก็สิอยู่ม่องอยู่นำหมู่นั่นแหละ
มั่งอยู่นำหมู่นั่นล่ะติ
อืม
อืม แต่ว่านี่คิดว่ามีเก้าเลขงวดนี้
งวดนี้
อืม
เพราะว่าฝันเห็นกบนี่เนาะ
อืมคันนอกจากก็สิอวยเนาะอวยเป็นหก
อืม
อืม
แต่ว่าเลขประยุทธ์มันเฮ็ดไปได้เบิด
อืม แล้วบัดนี้ตั้งแต่ต่องวดมานี่ฝันจักเที่ยแล้วที่นี่
พันที่เดียวเท่านั้นเลยจบเลย
ฝันเที่ยเดียวเท่านั้น
อืม มารับมาลอยไปบัดนี้
โอ้ให้ว่าฝันเป็นเลขเป็นเบอร์มีเที่ยวเดียวเท่านั้น
อืม
ว่าว่าว่าเพื่อนส่วนตัวแล้วบัดนี้เลือดสีล้อมมักตัวใดที่นี่
มักสี่เก้าผมว่า
ว่าว่าเพื่อนในฝันจังซี่แล้ว ในใจนี่คิดมักมักตัวใด
มักตัวมักแท้ๆมันสี่เก้าหรือมัน
ที่เก้าตัวเดียวโคโลตีไปไล่ไหมน้ำบ่
เออ คันตีไปไล่แม่ก็หานแล้ว
ห้าห้าเก้าบ่
เออคันคันมีมีแค่นั้นเลขอะ
อืม
เขาฟื้นความฝันเจ้าของว่า
เม็ดเดียวโคโลรถ
อืม
บ่ออกตัวนี้เห็นมันออกตัวไม่รถติ
ก็เอาตัวตัวเสริมไปก็ได้เนาะตัวหาเก้า
เออ เออ
นอกจากมันสิเปลี่ยนเป็นหกเท่านั้น
ครับ
คนก็ติดตามอยู่ตลอดนี่แต่ว่าเจ้าของบ่ใครสนใจ โทรมา
อืม
อืม
ยิ่งมาอยู่ตลอดโทรมาถามเรื่อย
โอ้แล้วสิลงเบอร์โทรให้กับเจ้าอยู่สิลงเบอร์โทรตะล่อมให้กับเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าผู้
รถนี่แม่นบ่ยายติ่งฝันเกี่ยวออก83อีกนี่หั่นน่ะ
รถเอารถมอไซค์บ่รถมอไซค์เจ้า
เออ เออ ออกอยู่หั่นแหละเบิดปี <laughs> ออก83แล้ว38เนี่ยน่ะ
อืมเอาแล้วงวดนี้เราฝันจังไดบ่อนว่าเพื่อนแม่บ้านเจ้า
ฝันอยู่คือเก่านั่นล่ะฝันว่าไอ้เขาลักรถว่าซั่น จากรถนี่จักสิแม่นบ่แม่นดอกมันบ่เชื่อความฝัน
อืม
มาแต่ทางอื่นทางอื่นแล้วติไปมาเบิดแล้วติ
โอ๊ยก็หกก็มานี่ล่ะ
บ่
ออกมานี่ก็ออกมาหาเจ้านี่ล่ะ
จังว่าคิดว่าจั่งใดซั้นนี่
เอ้า ว่าสิเข้ามาหาแต่โดนแล้วบ่มีโอกาส
บ่ เข้าไปแล้วแม่นบ่พุ่นทางเพิ่มดุง
ก็ไปอยู่โดนๆไปเทื่อ
อืม
บ่ได้ไปดู๋
อืม
โดนไปเทื่อโดนๆไปเทื่อนะ
ก็คันเพิ่นใจอยากให้เราได้เพิ่นก็ให้เราล่ะเนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าตัวเดียวแคนๆจั่งซี้เป็นตาบ่เป็นตาเปลืองทุน
ปู่ เออ
ปู่
คันคันมีก็มีเท่านั้นล่ะก็ว่าคิดมักเจ้าของคิดมักเท่านั้นบ่ได้มักหลายเดะ
บ่ถูกก็บ่เสียใจคันมันน้อยตัว
เออ
แม่น
บ่ต้องให้หลายคันให้หลายนี่
เพราะว่าเราบ่ได้ลงทุนหลาย
คันให้หลายมันเทื่อมันบ่แม่น
แม่น
อืม
ให้มักที่เก้าตัวเดียวว่าบุกตัวมักน่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าคันตัวสำรองก็คือห้านั่นล่ะ
อืม
อืม
เพราะมือเจ้าของก็ไปกำอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ มัน มันเพื่อหาเนาะ
เออ เพื่อมันขึ้นมาลง มันมีสำนักหลายมีบ่เข้าตามตามเบิ่งอยู่ใน YouTube มีเดะ
อืม
เนี่ยตัวเนี้ย ตัวที่เก้านี่เห็นอยู่
49นี่มีไผให้ไปบุ
ก็สิอาจสิมีปู่เพราะว่าแต่ว่าหั้ง
มีมีเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นเขาเจ้าเปิดเบิ่งใน YouTube เลื่อนเบิ่งเลื่อนเบิ่งเลื่อนเบิ่ง
อืม
อืม
เอามันมีอยู่ตัวนี้ว่าซั่น
อืม ทางทีมงานนี่ถ่าย ถ่ายแล้วก็ลืมพร้อม
อืม
ตายแล้วตายไปนำลืมพร้อมเรียบร้อย
ถ่ายไปแล้วลืม
มันเป็นซั้นเดะ
มันก็ธรรมดามันเป็นของบ่มีรากเนาะมันเป็นไปได้เบิด
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นอนนาคือเก่าบ่
ก็บ่ใครนอนดอก
หรือนอนบ้านแหน่นอนนาแหน่
ยายบ่ให้นอน ว่าได้ยินว่ามาเจอจั่งซั้นแล้วนี่
อืม
ให้นอนเมือนอนบ้านเด้อว่าซั้น
อืม
พอมันมาแรงโพดจักแม่นหยัง
อืมๆ
เอาโดดยามเข้ามาเพียว่ามายืนมามาเปิดมุ้งจ้าโลดจั่งซี้แหม
บ่
จ้าบักใหญ่บักโตแล้วโดดข้ามไปนอนนำเฮาขาวจนพูนโลด
บ่
เจ้าของก็ผลทิ้งมาสัญญาแบบ
ใน ในตอนนั้นนี่เครื่องหลับเครื่องตื่นให้ตื่นอยู่
โอ้ยก็บ่ตื่นแล้วนะว่าเป็นขาวจ้าภาคอยู่ในมุ้งทองนะโมทอแต่ทองซั่นสิ
หลับบ่ตอนนั้น
เอาหลับอยู่ตีนฟาดเลยตีนฟาดเพราะตีนฟาดได้รวยไปแล้วเมื่อขึ้นทันทีเลยนะ
บ่
อืม
ป๊าดโธ่ว่าซั่นดอก้
โอ
แม่หยังหั่นบาดนี้ว่าซั่นดอก
เออ
เจ้าของก็เลยคันเก่งอย่ามาเฮ็ดจังซี่ว่าเลย
เออ
ก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแหละคันเก่งอย่ามาเฮ็ดจังซี่คันเก่งให้เป็นโตแล้วว่าซั่นให้เป็นตนเป็นโตมาให้เป็นบอกมาเป็นโตแล้วว่าซั่น
อืม อืม อืม
อันคือมีอยู่ซั่นนั่นน่ะ
ไม่ไม่บ่พ่อ
นั่นน่ะเจ้าใดอั่น
ฝันไม่ไม่อยู่บ่
นั่นนะ
บ่เป็นหยังค่ะ
นั่นน่ะ4959น่ะ
อืม
ฝันไม่ไม่นี่บ่พ่อ
บ่เป็นหยังมันก็ตรงกันได้
ได้ อันนั้นล่ะเป็นเดือนแล้วล่ะแต่ว่าเจ้าว่ายายบอกเขามานอนในเรือนในบ้านเลยบ่ไหวว่าซั่นย้านมีน้ำมากวนว่าซั่นมันก็บ่เชื่อใจเนาะจักแม่นหยัง
อืม ครับ
เนี่ยทางเพิ่นเที่ยวอยู่น่ะ
อืม
ฝันเรื่อยอยู่ฝันเห็น
อ๋อ
ทางเป็นทางเขียนทางรอน
อืมๆ ทางเก่าทาง
อืม ตั้ง
ขี้โป่โบราณ
ฝันเป็นหัวลั่นเพิกๆมาเล่นน้ำเรื่อยอยู่แต่ช่วงนอนอยู่
อืม
มันก็มีตัวบางหันเห็นอยู่สี่เก้าห้าเก้าของไทบ้านติ
อ๋อบ่ของทางทางพุ่นทางพุ่นทางทางพุ่นละปู่
อืม
ตอนนี้อยากเอาแต่ปู่ฤาษีอย่างเดียวนะบ่อยากบ่อยาก
เอาเอาก็เอาแล้วบ่เป็นหยังได้ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
คันเพิ่นสิให้ก็ได้คือเก่าล่ะเนาะ
ค่ะ
แม่น
บ่คันนั้นได้ไปอยู่คือเก่านี่สิคักอยู่เพราะว่าหยังที่เฮาก็เคยปฏิบัติเนาะเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
มึงดูเฮ็ดมาปีเดียวก็ได้ก็พอได้สร้างรถเนาะบ่ได้เฮ็ดดนเดิ
อืม
ค่ะ
แม่นอยู่
นี่อยู่วัดจุมศรีนี่พระผู้นั้นก็อยากให้ไปอยู่นํอยู่บ้านอยู่บ้านน่ะวัดจุมศรีมอมนั่นน่ะแล้วว่าไปอยู่นำนี่เป็นหยังว่าซั่นโอ้ยข้อยก็ยากเนาะว่าซั่นมาดูแลให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นบ่มีผู้ดูแล
อืม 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 อืม
อยู่บ้านจุมศรีดูแลปู่ผาขาวน่ะ มีมื้อหนึ่งฝันเห็นอยู่ได้เห็นปู่ผาขาว ฝันว่า
แต่ว่าเพิ่นคือเป็นตาใจดีแท้ปู่แม่นบ่
ปู่ปู่ ปู่ผาขาวน่ะปู่ผาขาวใจดีเด้อ
แม่น เพราะว่าเพิ่นลางเทื่ออันนี้บ่แม่นว่าสัมผัสได้ดอก
ไอ้
เข้าไปเห็นคือเพิ่นยิ้มใส่นี่แหม
เพิ่นนั่นน่ะปู่ผาขาว ปู่ผาขาวกับปู่ปู่อันนี้กับปู่เดียวกัน แต่ว่าเพิ่นในร่างหลายร่าง
อืม อือๆ
ไอ้ฝันมื้อหนึ่งฝันว่าเพิ่นเป่าแคนแล่นแตนแล่นแตนอยู่ไอ้อยู่อยู่กกโพว่าซั่น
อืม
เจ้าของก็เลยไปกราบเพิ่นเดมือออกมาเลยปู่น่ะปู่ผาขาวน่ะ
อืม
เดมามากอดมากอดพญาล้อม มาตบหัวลูบลูบนะบัดเกิดมื้อรู้มื้อรู้มาได้ไปกราบเพิ่น
อืม
อยู่บ้านจุมศรี
อืม
ไอ้เพราะว่าเคยก็เคยอยู่นำเพิ่นเนาะ
ครับ
บัดนี้ไอ้พระผู้นั้นก็เลยว่ามาอยู่นำได้แม่หยังว่าซั่นมาดูแลให้แหน่โอ้ยข้อยคือยากแท้เดี๋ยวข้อยสิเที่ยวไปเที่ยวมาดอกว่าซั่นเนาะ
อืม
เพราะว่าปู่ผาขาวเพิ่นก็เคยปฏิบัตินำเพิ่นมาอยู่เป็นตั้งว่าโดนเนาะเป็นปีแล้วเดะเนี่ย เป็นปีปีกว่าแล้วเนี่ยติ
หมายถึงเลือด
บ่ได้ตัดนี่
บ่ได้ตัดนี่
เออ
บ่ต้องไปตัดมันดอกมันคือเลือดตีแล้วก็ยังว่าก็ยังว่าต่อไปผมตั้งฉายาใหม่เป็นฤาษีล้อมบัดนี้
ไผบอกตัดก็บ่ยอมตัดเป็นหยังติมันเป็นจั่งใดเนาะในใจเป็น มีมีไอ้อันนั้นแหมฤาษีฤาษีมนต์ฤาษีมนต์ตั้งแต่บ่ทันได้จงหนวดเลาว่า
ครับ
เจ้าคือมีหนวดว่าซั่นเอ้าหนวดอยู่ไสว่าซั่นคือบ่มีว่าซั่น
เออ อืม
บ่มีจั่งใดข้อยเห็นอยู่นี่ว่าซั่นหนวดเจ้าเพียงพี่เด้ว่าซั่น
อืม
ขนาดบ่ทันมีหนวดบ่ทันได้จงผม
อืมอืม
เจ้าอย่าตัดอย่านั่นเด้อของเจ้ามันมีมีพิเศษของเจ้าอยู่ว่าซั่น
อืม
บ่ทันมีหนวดเดะช่วงที่ไอ้อยู่ดอนปู่ตา
แม่นบ่
อยู่ไอ้บ้านจุมศรีสิมีหนวดจักเทื่อเนาะท้วงท้วงว่าหนวดเจ้าคือยาวแท้ว่าซั่น
ฤาษีหยังก่อ
ฤาษีมนต์
แม่นบ่เพิ่นเพิ่นอยากให้ฮกคือเพิ่นซื่อบ่
บ่
บ่
ท้วงเจ้าคือหนวดยาวแท้หนวดอยู่ไสตะกี้เจ้าคือจงหนวดยาวแท้ว่าซั่นเดี๋ยวเพิ่นเดียวเห็น
อืม
หนวดอยู่ไสข้อยคือบ่มีหนวดจักเทื่อว่าซั่นบะบ่มีจั่งใดถ้าเบิ่งเด้อว่าซั่นเจ้าสิมีหนวดอยู่เดะว่าซั่นหนวดเจ้ากำลังสิยาวว่าซั่น
อือฮึ อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนะ
อืม
ไอ้ฤาษีมนต์เพิ่นก็เอาอิหยังให้อยู่
เอาบัดนี้นั่นดูบัดนี้
หือ
สรุปดูบัดนี้สรุปทิมท้ายดูเอาอันสมมติว่าเอ่อสิเน้นให้ตัวใด
สรุปก็ เน้นก็เน้นสี่เก้า
อ่า
ตัวนี้ล่ะตัวมักแต่ว่าคันร่องก็คือหาเก้าเท่านั้น
โอ้เน้น
ตอนมันมันฝันไปอย่างซั่นเด้ฝันคือเดียวเท่านั้นจบเลย
ครับ เน้นสี่เก้าล่องหาเก้าเนาะ
เออ เออ
อ่าอันตัว
คันคันนอกจากมันสิอวยเท่านั้นหนึ่ง
ครับอวยโอ้มีตัวอวยน้ำตัวละเนาะ
อวยตัวหกนะ
คันอวยอวยกับไอ้ที่เก้าก็จะเป็นที่หกเนาะ
อืม เพราะว่ามันก็เอาแน่นอนบ่ได้
อืม ครับ
มันเคยอวยตลอด
ครับมันเคยอวยดู
อืมก็มีเท่านี้แหละบ่ได้
ครับผม
นั่นหลายให้หลายบ่ได้เทื่อมันบ่เทื่อมันบ่แม่นเนาะ
ฮะ เอาจังที่ล่ะมันค่อยบ่หลายตัวคันมันหลายตัวมันโอ้ยมันอุกอังแต่ที่ผู้ลงทุน
อืม คือยังให้หลายๆจังซี่เนี่ยเราก็ให้บ่เป็น
ครับ
คันจักสิไปให้จั่งใดเราบ่ได้ฝันได้หยังเนาะคันฝันก็คือยังบอกเลยนะ
ครับ อืม
คันว่าตัวนั้นตัวนี้โอ้ยมันเป็นไปบ่ได้เลย เพราะว่าบ่เคยว่าสิไปให้หลายปานนั้นคันเราฝันจังซี่ก็คือมีเท่านี้นะ
คันมากตัวใดก็วางสั่นรถเนาะ
อืม
คันเห็นจังใดก็วางสั่นรถ
อืม
โดยส่วนมากเลขตะล่อมก็จะเป็นเลขความฝัน
มีแต่ความฝันล่ะคันฝันเพิ่นนั่นคันเที่ยว
อืม
ปู่เพิ่นก็เที่ยวมาหาเรื่อยอยู่
อืมฝันเกี่ยวปูเกี่ยวยา
อืมลางเทื่อก็เป็นปู่เป็นย่าแล้วแต่เพิ่นสิมา นี่เทื่อหนึ่งเนี่ยฝันว่างูเพียมาเกี่ยวเพีย
ครับ
แต่ว่างูเสื่องกันแต่ว่าแต่แต่งวดก่อนมาพุ่นล่ะเป็นงูงูใหญ่มาเกี่ยวเพียเป็นงูจงอางว่าซั่นเกี่ยวแล้วกัดหลังเพียเลยว่านี่
อืม อืม อืม
ก็สิพบพญานาคนั่นล่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเพิ่นก็สิมาหยอกซื่อๆ
ครับ
ฝันแต่ไปจังซี่ล่ะฝันแต่ทรงนี้ตลอด
อืมฮะก็โอเคอันตัวเนาะคลิป
เอาก็มี
ค่ะ
นี้ก็ได้
เท่านี้ล่ะ
เอา
เออจังไดก็
เอาสาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตะล่อมหลายๆครับขอบคุณตะล่อมหลายๆครับครับ
ขอบคุณค่ะ